โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมไว้ที่ช่องลุงแซมเช่นเคยนะครับผม ในวันที่คลิปลงเนี่ยอาจจะเป็นหลังจากเซิร์ฟเปิดไปแล้ว หนึ่ง เดือนนะครับผม <laughs> ทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผมเป็นคลาสสามกันหมดหรือยังครับ ถ้าใครยังไม่เป็นก็ไม่ต้องรีบนะฮะ คือค่อยๆเก็บเวลกันไปก็ได้ครับ ส่วนตัวผมนั้นครับเป็น Genetic เวลร้อยหกแล้วครับ ช่วงนี้ก็พักยาวๆครับผมนั่งเลี้ยงหุ่นไปก่อนเพราะอยากพาน้องไปคลาส S ไวๆนะครับผม ถ้าทุกคนเห็นปกคลิปแล้วก็คงจะรู้ครับว่า part นี้เนี่ยจะไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ Homunculus S เลยนะครับผมเพราะตอนที่ผมเอาตัวน้องไปเวลที่นากาครับตัวผมนั่งรับของเนี่ยมันจะมีคนซิบมาหาผมเยอะมากๆครับผมว่าตัวนั้นคืออะไรบางคนก็เห็นอยากเลี้ยงบ้าง ขอวิธีเลี้ยงครับผมผมได้ไปส่งสาระ อาร์ โอ part ที่แล้วไปครับโดยหวังว่าเขาเนี่ยจะเข้าใจครับผมและยิ่งโฮมุนผมแว้นมากเท่าไหร่ครับตีแรงกว่าบางคนในนั้นเนี่ยยิ่งโดนถามใหญ่เลยครับว่ามันคือตัวอะไรฮะบางคนถึงกับปั้นตัวใหม่มาเลยเพื่อจะเล่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าการที่โฮมุนได้รับความนิยมมันก็ดีครับผมแต่มันกลับทำให้ผมคิดว่า part ที่แล้วเนี่ยมันอธิบายได้กว้างไปหรือเปล่านะครับบางคนเลยไม่เข้าใจฮะ เอาแบบนี้กันครับผมผมเนี่ยครับได้คัดคำถามเหล่านั้นมาครับผมเอาแบบเหมือนเหมือนคุณค้นหาจาก Google เลยครับคือดูคลิป part นี้คือจบเลยครับเกี่ยวกับ Homunculus คลาสแรกทั้งหมดนะฮะโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับผมคำถามแรกครับนายนายที่วิ่งวิ่งตีตีเนี่ยมันคือตัวอะไร คำถามนี้ผมเจอบ่อยมากๆเลยนะ มันอาจจะหมายถึงโฮมุนครับ อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนั่นเองนะครับผม บวกกับอาจจะไม่มีสตรีมเมอร์ท่านไหนที่เขาเล่นสายนะครับ ปกติเขาจะมีแบบ Ranger Archbishop Warlock หรือแบบ Genetic สายแบบไวๆสายล่าบอสใช่ไหมคือไม่มีใครมาตั้งเล่นสายมุนนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่รู้ที่ผมไม่เห็นผมไม่ค่อยดู stream เลยมั้ง ถ้าหากคุณเก็บเวลตาม map และเจอตัวพวกนี้กำลังตีมอนครับ รวมถึงตัวพวกนี้ด้วยนะฮะ ให้รู้ไว้เลยครับว่านั่นคือ Homunculus ครับผม Homunculus ครับเป็นสัตว์เลี้ยงพิเศษของสายอาชีพ Alchemist ครับ มีระบบเลเวล มีค่า stat ครับ แต่ไม่สามารถกำหนดได้นะฮะ มีเพียง skill ที่อัพได้ ถึงแม้ตามจริงแล้วมันก็ต้องอัพทุก skill ก็ตามนะครับผม เอาง่ายๆคือมันเหมือนตัวละครตัวหนึ่งเลยครับ ที่เราไม่สามารถไปยุ่งอะไรกับมันได้เลยครับทำได้แค่ให้อาหารกับอัพ skill แค่นั้นเองครับโฮมุนครับจะถูกควบคุมโดยระบบ เอ ไอ ของตัวเกมครับผมแบบเดียวกับทหารรับจ้างนะฮะสามารถตายได้ชุบได้ ถ้าไม่ให้อาหารนานๆก็หนีไปเช่นกันครับผม ถ้าอยากเริ่มเลี้ยงต้องทำยังไง อย่างแรกครับต้องเป็นอาชีพ Alchemist ครับผม จากนั้นครับไปทำ quest ที่ไลทาเซนครับ ส่วนเนื้อหา quest เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ทิ้งไว้ให้ใต้คำอธิบาย ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยครับ จากนั้นต้องมี เอ็ม บี โอ ครับ โดยสามารถทำได้โดยใช้ skill Pharmacy ของ Alchemist ครับ โดยโอกาสสำเร็จนะครับขึ้นอยู่กับ stat ของผู้ใช้ครับ แต่จริงๆ คือผมแนะนำว่าไปซื้อเอาก็ได้ครับ น่าจะมีคนขายอยู่แหละนะ อาจจะแพงหน่อยอาจจะแสนสองแสนก็แล้วแต่ครับทำเองก็แตกอะ <laughs> ผมแตกเยอะมากเลย เก็บเลเวลน้องยังไงดีครับผม อย่างที่ผมบอกข้างต้นก็คือน้องมันเหมือนตัวละครตัวละครหนึ่งอะครับ ถ้าคุณไปเก็บค่าเวลมันก็นะ มันก็สู้ไม่ไหวมันก็ตายครับ ค่าฮิตค่าอะไรมันไม่พอนะครับ ฉะนั้นนะครับ ใครสะดวกทำตามนี้ก็สามารถทำตามได้นะครับผม นี่คือแนวทางการเก็บเลเวลโฮมุนของผมนะฮะ ช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลแปดครับ ผมพามาเดินตี Willow ครับ ซึ่งอยู่ล่างปายอนหนึ่ง map นะครับผม ตีไปเรื่อยๆครับจนเลเวลแปด ช่วงเลเวลแปดครับถึงเลเวลสามสิบเนี่ยผมเอาตัวไปทิ้งไว้ที่ map ขวาปายอนครับมันก็จะมีสปอร์มี snake แล้วก็มี Wormtail ครับปกติเนี่ยผมจะไม่นั่งตรงแถวๆตา Willow อะฮะในรูป map นะตรงตา Willow สองของสองดวงครับตั้งตรงไหนก็ได้ฮะ จากนั้นครับ สามสิบถึงหกสิบ เนี่ย ผมไปปล่อยให้ตีที่ปายอนดันชั้นหนึ่งครับ มันจะมีซอมบี้ skeleton Familiar แล้วก็ Popolin ครับ โดยตรงนี้ครับ ปล่อยยาวๆครับ ยิ่งช่วงนี้ครับ คนเลี้ยงโฮมุนเยอะมากนะฮะ คนปล่อยโฮมุนเต็มย่อนดันเลย นั่นหมายถึงอัตราการ turnover rate สูงมากครับ คือมันตายเกิดเร็วมาก ตีกันยับๆเลยนะฮะ จากนั้นครับช่วง หกสิบถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยครับเราสามารถปล่อยได้ที่ดันออกชั้นหนึ่งเลยครับเพราะมันจะมีคนตีเรื่อยๆครับอัตรา turnover rate สูงเช่นกันนะฮะแต่เอาจริงๆคือพอ แปดสิบห้า จะไปไหนก็ได้ครับที่มอนเวลไม่เกินร้อยอะฮะคือถ้าแบบมอนเวลใกล้ๆร้อยหน่อยมันก็จะโดนตีแรงตบแรงอะไรเงี้ยต้องดูแลกันหน่อยแต่ถ้าแบบช่วง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเงี้ยก็ยังพอเวลได้นะฮะก็เอาแล้วแต่คนสะดวกอย่างผมเงี้ยอยากไปรับของนากาอย่างตอนนี้ใช่ไหมผมก็มาปล่อยเวลทิ้งไว้เลยนะครับเวลมูลไปด้วยรับของขายๆแพงๆไปด้วยนะฮะ วิธีการ อีโว โฮมุนทำยังไงครับ ก่อนจะ อีโว โฮมุนไปร่างสองครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันมีเรื่องระบบความสนิทสนมและการให้อาหารครับการเลี้ยงโฮมุนมันจะคล้ายๆการเลี้ยงคิวเพชรครับคือมีค่าความหิวและความสนิทสนมครับแต่ระบบการกินอาหารจะมีสเกลหนึ่งถึงร้อยครับโดยทุกๆหนึ่งนาทีครับความหิวจะลดลงหนึ่งครับการให้อาหารหนึ่งครั้งจะเพิ่มสิบหน่วยนะครับผมซึ่งการให้อาหารในแต่ละช่วงของความหิวนะครับจะให้ค่าความสนิทสนมที่แตกต่างกันด้วยนะครับโดยผมอิงจาก ไอ อาร์ โอ เลยนะฮะถ้าค่าความหิวของน้องครับอยู่ต่ำกว่าสิบนะครับความสัมพันธ์จะลดลงหนึ่งทุกนาทีนะครับและเมื่อความสนิทสนมของน้องหมดลงน้องก็จะหนีไปครับถ้าให้อาหารน้องกินในช่วงหนึ่งถึงสิบครับจะเพิ่มความสัมพันธ์ ศูนย์จุดห้า ต่อครั้งครับถ้าให้อาหารน้องกินในช่วงความหิว สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า จะเพิ่มความสัมพันธ์หนึ่งครับและสุดท้ายถ้าให้อาหารช่วง ยี่สิบหกถึงเจ็ดสิบห้า จะเพิ่มความสัมพันธ์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับหลังจากนี้เนี่ยไม่ควรให้แล้วครับเพราะจะติดลบแทนนะในการให้อาหารซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยครับระบบของเกมมันเนี่ยครับมันมีระบบการให้อาหาร auto อยู่นะครับ ต่อมาเรื่องความสัมพันธ์ครับความสัมพันธ์จะมีค่าเต็มอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยครับโดยเมื่อเราฟักน้องออกมาจาก เอ็ม อี โอ นะครับน้องจะมีค่าความสัมพันธ์กับเราที่ห้าสิบครับนั่นก็คือไม่คุ้นเคยครับและเมื่อเราทำการเพิ่มค่าความสัมพันธ์ด้วยการให้อาหารไปเรื่อยๆครับจากไม่คุ้นเคยนะครับก็จะกลายเปลี่ยนเป็นสู่เขินอายไปปกติ เป็นมิตร และสุดท้ายครับสนิทสนมซึ่งเมื่อความสัมพันธ์เป็นสนิทสนมแล้วครับเราจะสามารถ อีโว น้องได้ครับและเมื่อเรา อีโว นะครับความสัมพันธ์ของน้องจะลดไปอยู่สิบครับมี หนึ่งพัน หน่วยเหลือสิบคือจะกลายเป็นไม่เป็นมิตรฮะและเมื่อเราเลี้ยงจนสนิทสนมนะครับจะมี skill ที่สี่ถูกปลดล็อกฮะซึ่งแต่ละตัวแต่ละสายก็จะไม่เหมือนกันนะครับ และเมื่อเจ้าของครับเป็น genetic และโฮมุนร่างสองเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วสามารถพาไปเปลี่ยนโฮมุนคลาส S ได้เลยโดยไม่ต้องสนความสัมพันธ์นะครับ เข้าใจไหมจากร่างแรกไปร่างสองต้องใช้ความสัมพันธ์เป็นสนิทสนมจากร่างสองถ้าเลี้ยงสนิทสนมจะได้ skill ใหม่แต่หรือว่าไม่ต้องรอก็ได้จะเอาไปเปลี่ยนเป็นคลาส S เลยก็ได้ถ้าเราเป็น genetic แล้วน้องเลเวลเก้าสิบเก้าแล้วเข้าใจให้ตรงกันนะ ทำไมโฮมุนนายวิ่งไวจังครับของเราวิ่งช้ามากอันนี้เนี่ยเป็นคำถามยอดฮิตเลยครับมีอาชีพหลายคนมาถามผมเรื่องนี้ครับอย่างแรกฮะคุณต้องเข้าใจก่อนเลยว่าความเร็วของโฮมุนครับจะเท่ากับของเราในขณะที่เราเรียกน้องออกมาครับอย่างผมเนี่ยครับเป็น genetic ใช่ไหมมี skill class boost ถ้าผมกด skill class boost ที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะแล้วจังหวะนั้นครับจังหวะที่ buff skill ยังอยู่เนี่ยแล้วผมกดเรียกน้องออกมาครับน้องจะมีความเร็วเท่ากับผมที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และถึงแม้ว่าผมจะ buff หมดแล้วครับตราบเท่าที่ผมไม่วิ่งไม่ออกเกมไม่เรียกน้องใหม่ไม่เปลี่ยน map นะครับ น้องจะคงความเร็วอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาครับคำถามครับ แล้วถ้าอาเชอยากให้ฮอร์โมนแว้นทำอย่างไรได้บ้างครับผม ง่ายมากครับ อย่างแรกเลยฮะได้รับผล increase agi ของออโคครับ หรือจะเป็นการใส่หมวกไปโกะก็ได้ที่เพิ่มความเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ทำการขี่สัตว์เลี้ยงจะเป็นการเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะกลายเป็น ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เหมือนพวกนายขี่ไปโกะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ทำยังไงล่ะครับ ดูจาก speed potion ใช่ไหมครับ แงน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  มุนเราชอบเออเอออ่ะเหมือนหลุดจอแก้ไง อันนี้มันเป็นบั๊กของ เอ ไอ พื้นฐานครับ ซึ่งมันสามารถแก้ไขได้ด้วย Custom เอ ไอ ครับ แต่ทางตัวเกมเนี่ยไม่อนุญาตให้เราใช้นะฮะ ไม่ใช่ต้องต้องใช้คำว่าทางบริษัท Gravity ไม่อนุญาตให้เราใช้ครับ เพราะตัวเกมมันอนุญาตครับ ตัวเกมสามารถใช้คำสั่ง slash hoai เพื่อให้ใช้คำสั่งควบคุมของผู้เล่นได้ แต่ทาง Gravity ไม่อนุญาตให้เราใช้ Gravity ไทยอะนะ เพราะถือเป็นการดัดแปลงตัวเกมครับเลยไม่อนุญาต ซึ่งมันตรงกับ Term of Service นะครับในการข้อตกลงการใช้งานเบื้องต้นตอนเราสมัคร ไอ ดี นะซึ่งนี้ก็ยอมรับได้ฮะก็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 เราก็ยอมรับไปแล้วนะใช่ไหม เอาเป็นว่าไว้วันไหนนะครับ จี เอ็ม อนุญาตให้เราใช้ เอ ไอ นอกได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังโดยละเอียดเลยครับผมขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยขอพูดหน่อยแล้วกันนะฮะคือทาง ไอ อาร์ โอ ครับเขาให้ความหมายไว้แบบนี้ครับเรื่อง Custom เอ ไอ นะฮะ ก็คือหมายถึงว่าการใช้พวก third party โปรแกรมหมายถึงโปรแกรมนอกพวก Custom เอ ไอ เนี่ยถ้าใช้แค่เก็บ level มอนนะครับมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับแต่ถ้าเป็นใน พี วี พี หรือ Guild War นะครับมันมองว่าเป็นการที่แบบไม่แฟร์กับผู้เล่นคนอื่น ซึ่งผู้ทำการแหกกฎก็จะถูกระงับ ไอ ดี ครับเห็นว่าเขายังอนุโลมให้ใช้เก็บเวลได้เลย เราเนี่ยครับได้แต่ภาวนาว่า จี เอ็ม เซิร์ฟเราจะอนุโลมไปบ้างนะครับแบบคือมอนมัน skill ไม่ได้แล้วมันจบมอนช้าครับและยิ่งหลังๆนี่คือคลาส S อะจะให้มันนั่งตีทีละตัวตายนะมันแต่มันมี skill หมู่ไงมันต้องใช้ skill หมู่ เอาจริงคือถ้าใครอยากได้เนี่ย ไอ บี ผมหลังไมค์ได้นะครับ ดูดมุนได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เหรอคำตอบคือได้ครับแต่ไม่ได้ job โดยจะมีการแบ่งค่า อี เอ็กซ์ พี ดังนี้เลยครับผม หาก monster ตัวนั้นครับถูกกำจัดโดยโฮมูลเพียงลำพัง คือเจ้าของไม่ได้ไปช่วยตีนะ เจ้าของครับจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ไปเต็มๆครับ แต่จะไม่ได้ job และเลเวลที่แตกต่างกับมอนจะส่งผลครับ เช่น สมมติสปอร์เวลสิบแปด ให้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย ตัวผมเวลหนึ่งร้อยเอาโฮมูลไปตี ผมจะโดนหักค่าความต่างของเลเวล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือจะเหลือได้แค่ ห้าสิบ แต่โฮมุนจะได้รับค่า อี เอ็กซ์ พี เต็มๆแบบผู้เล่นเช่นกันครับ โดยจะไม่หักค่าความต่าง หรือก็คือถ้าโฮมุนเวลเก้าสิบเก้าตีสปอร์ตัวเมื่อกี้ก็ได้หนึ่งร้อยเต็มๆครับ ไม่มีการหักอะไรเลย ต่อมาฮะ ถ้าผู้ใช้ครับช่วยโฮมุนตี ผู้ใช้ครับจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์หรือก็คือถ้าจากสถานการณ์ข้างต้นนะครับ เดิมได้ ห้าสิบ ใช่ไหมก็จะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบสอง job จะได้เท่าอัตราส่วนที่เราโจมตีได้ครับโฮมุนก็จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี เท่าที่น้องทำ damage ได้เหมือนกัน เลเวลหนึ่งถึงเลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยน้องใช้ อี เอ็กซ์ พี เยอะแค่ไหนครับ มีชาร์จไหม มีครับ แต่ไม่ขอขึ้น เอาเป็นสรุปเลยแล้วกันครับ ไม่เยอะฮะ โดยอ้างอิงจาก base Homunculus อี เอ็กซ์ พี จาก ไอ อาร์ โอ เลยนะครับ คือจะใช้ สิบแปดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด อี เอ็กซ์ พี ครับ หรือก็คือให้โฮมุนไปนั่งตีสปอร์ตัวเมื่อกี้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบหก ตัวโดยประมาณครับ แต่คือสปอร์ตัวเมื่อกี้ผมสมมติขึ้นมานะว่าได้หนึ่งร้อย และนั่นก็คือน่าจะเป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยๆในช่วงนี้นะครับผมจนผมต้องออกมาทำ part ที่สามเกี่ยวกับโฮมุนอีกรอบนึงเลยนะฮะ ต่อมาครับจะเป็นเรื่องเป็นสาระเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ควรจะรู้ครับฟังเผื่อไว้ครับจะได้เข้าใจน้องมากขึ้นนะฮะอย่างแรกครับโฮมุนครูสครับจะได้รับ skill point หนึ่งตัวทุกสามเลเวลครับหรือก็คือที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบน้องจะมี skill point ที่ห้าสิบ skill point ครับ ใครที่จะเลี้ยงอีลีนอร์ครับคำนวณดีๆนะฮะเพราะอีลีนอร์ skill เยอะมาก ต่อมาครับ น้องโฮมุนครับเมื่อกำจัดมอนได้น้องจะได้เฉพาะ base อี เอ็กซ์ พี จากมอนตัวนั้นๆนะครับก็คือสปอร์ตัวเมื่อกี้ก็ได้ร้อยเดียวต่อให้เรากดคูณหรือเซิร์ฟมีการคูณ rate คูณสองน้องจะไม่ได้สองร้อยนะครับน้องจะได้แค่ร้อยเดียวคือการกดคูณไม่ส่งผลกับน้องนะครับยกเว้นระบบของเซิร์ฟนอกครับเป็นระบบ Spotlight Map ก็คือ monster ตัวนั้นๆใน map นั้นๆจะมี base อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องไปตีใน map Spotlight เหมือนในของนอกเนี่ยก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับ ซึ่งไม่รู้เซิร์ฟไทยจะมีหรือเปล่านะฮะ ต่อมาครับค่า flee และค่า def ของน้องจะไม่ถูกหารครับเมื่อถูกลุมแบบเราแต่ว่าค่าฮิตครับต่อให้น้องมีค่าฮิตสูงแค่ไหนน้องก็จะมีโอกาสตีพลาดอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต่อให้น้องแบบฮิตสักพันหนึ่งไปตีสปอร์หรือตีโปลิงก็ได้ยังไงน้องก็จะมีโอกาสพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องธรรมชาติครับคือโฮมุนทุกตัวที่เกิดมาครับจะตีเร็วแค่ หนึ่งจุดสี่ วิต่อหนึ่งครั้งคือตีหนึ่งครั้งอ่ะใช้เวลา หนึ่งจุดสี่ วิหรือจะเทียบเป็น attack speed ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบครับแต่จะเพิ่มขึ้นเมื่อ level up ไปเรื่อยๆครับยิ่งสายไหนเท AGI เยอะก็จะยิ่งตีไวครับและในสายเดียวกันก็จะแปรผัน stat ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ต่อมาครับผมโฮมุนคูสทุกตัวครับเมื่อ level up ค่า stat ที่เพิ่มขึ้นครับจะเป็นการสุ่มแบบมีพื้นฐานเป็นหลักครับหมายถึงว่าถ้าเป็นอย่างสายนกนะครับก็จะสุ่มค่าวิที่เพิ่มขึ้นแต่ก็จะไม่เกินจาก rank ของที่มันควรจะเป็นนะครับเป็นการสุ่มแบบมีพื้นฐานนะครับมีกรอบพื้นฐานบังอยู่โดยที่ไม่มีปัจจัยใดๆในการส่งผลต่อค่า stat นะครับเป็นดวงล้วนๆอย่าโดนใครหลอกนะครับว่าต้องไปเวลที่นู่นที่นี่ครับมอนที่นี่มัน AGI เยอะได้ค่า AGI ไม่มีค่า อี วี แบบโปเกมอนนะครับ ผู้เล่นคนอื่นนะครับไม่สามารถฮิวโฮมุนครุสของเราได้ครับมีแค่เราเท่านั้นที่สามารถปายาให้น้องได้เว้นแต่ว่ามีคนเปิด Sanctuary ครับน้องได้รับผลของ Sanctuary ครับแต่ฮิวไม่ได้ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ SaraRO part ที่สามนะครับเจาะลึกกันอย่างละเอียดเลยนะครับผมหวังว่าน่าจะพอไกด์คนที่กำลังศึกษาน้องได้นะครับผมยังไงถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนครับสามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้เลยนะครับ part หน้า part ไหนเราจะเอาสาระอะไรมาแบ่งปันกันอีกกด subscribe แล้วเราติดตาม part ต่อไปได้เลยครับผม สำหรับวันนี้อย่าลืมกินช้อนแล้วล้างกลางมือนะครับสวัสดีครับ